ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกแล้วกับช่วงรายการสอนเร็วๆได้ไหม ที่เราจะรีบมาสอนนู่นนี่นั่นอย่างรวดเร็วไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ วันนี้ pin จะมาสอนวิธีการ <coughs> โหลด line นะคะ บนคอมพิวเตอร์ที่เขาไม่ให้เราโหลด line โปรแกรม line ลงคอมพิวเตอร์ประมาณนั้น เล่น line ออนไลน์ว่างั้นดีกว่า อย่างเช่นที่ทำงานใครเนี่ยบริษัทเขาล็อกไม่ให้เราโหลดโปรแกรมลงอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถเล่น line ออนไลน์ได้เด้อ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องมี Chrome Web Browser นะคะ เราสามารถไปโหลด Chrome Web Browser นี้ได้จาก Google นะคะ หลังจากที่เรากด download เสร็จเนี่ยนะ ก็ทำตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีปรากฏไอ้ตัวกลมๆอย่างเงี้ย สีอย่างงี้ขึ้นเนาะ แดงเขียวเหลืองอะไรเงี้ย หลังจากที่เราได้โปรแกรมนี้มาแล้วนะ เราก็เปิด Chrome Web Browser นี้ขึ้นมา แล้วก็ search คำว่า Chrome Web Store เนาะ search เข้าไปกด Chrome Web Store แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกดเข้าไปดูใน Chrome Web Store กดเข้าไปใน Chrome Web Store เดี๋ยวก่อน ทำไมมันไม่กดวะ โอเค กด โอเค ทีนี้เนี่ยพอเราหลังจากที่กดเข้าไปเสร็จนะ เราก็จะเข้าไปหาตัว application Line เนาะ มันมีอะไรให้เยอะแยะมากมายเลยแหละ ในไอตัวChrome Web Store นี้ แต่ว่าเรายังจะไปดูที่ Line นะจ๊ะ อันนี้เผอิญว่าพี่นะเคยกด download ไปแล้ว มันก็เลยไม่ได้มีให้กด download แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยเล่นก็กดไปบวก กดบวกเข้าไป เห็นไหมกดบวกบวกเหมือนไอ้ add to Chrome ของไอ้ตัวอื่นอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยเราสามารถกดเลือก เฮ้ย application เล่นออนไลน์ได้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น SoundCloud เอ้ย SoundCloud หรือจะเป็นพวกเว็บแต่งรูปภาพ หรือจะเป็น Calendar หรือจะเป็น Journey หรือจะเป็นเอาอะไรก็ได้อะมันก็มีอะไรให้เล่นเยอะ มีเกมด้วยนะ ลองเพื่อนๆลองโหลดเข้าไปเล่นได้แล้ว อันนี้คือเล่นออนไลน์ คือเราไม่ได้โหลดลงมาเปลืองที่คอมพิวเตอร์เรามันอยู่ในออนไลน์ อะไรอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงอาจจะงงว่า เฮ้ย พอเรากดบวกบวกบวกเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนใช่ปะ เดี๋ยวเราจะโชว์ว่ามันไปอยู่ตรงไหนนี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เห็นไหม ไอตัวกึ่งๆเนี่ยมันจะขึ้นมา สี่เหลี่ยมนี้มันก็หน้าตาคล้ายๆไอตัวโครมอะเนาะ สีคล้ายๆกัน แต่มันเป็นสี่เหลี่ยม พอเรากดมันขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็จะเห็นว่าเราอะ download application เราไปแล้วบ้าง line นี่ก็จะขึ้นมาเลยอยู่ตรงนั้น เราก็กดเลยปึ้ง นี่ทีนี้เราก็เลยสามารถล็อกอิน line เล่น line บนออนไลน์ได้เลย แล้วแค่นี้เองไม่เห็นยากเลยนี้ ทีนี้เราก็สามารถเล่น line ออนบนแอปบนออนไลน์ได้แล้ว ทีนี้เนี่ย pin จะมาโชว์ว่า pin เนี่ยมีทั้งตัว application Line กับเล่นแอปออนไลน์เนี่ยอยู่บนคอมพิวเตอร์ของ pin อันด้านซ้ายนี่ก็คือจะเป็นตัว application ปกติ อันด้านขวาของ pin เนี่ยที่มันใหญ่ๆกว้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัว application ของ Google ที่ pin เปิดออกมา ประมาณนั้นเอง เห็นไหมมีทั้ง2อันเลย ก็สามารถเลือกใช้ตามสะดวกเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณแค่นี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สามารถดูตัว วิธี tutorial อื่นๆได้ในตัว channel ของเราจ้ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย